น้ำบ่อช่วยให้คนสดใส น้ำใจช่วยให้คนสดชื่น ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล
เจริญสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติเช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังเจ้าวาดวัดสาธิการาม จะได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 7 ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้อำนวยการอับเซาะนาแว ตลอดถึงท่านเจ้าหน้าที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่าน ที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติ ช่วงเช้าวันนี้เดินทางมาที่สถานีวิทยุ ฝน โปรยโปรย แล้วก็มาถึงสถานีพอดีตก แต่ก็ไม่มากนัก แต่ก็ตกมาตั้งแต่ เมื่อวานเมื่อคืนแล้ว แต่ก็ไม่มาก ฉะนั้นบรรดาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติหมุนคลื่นมาที่ 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง นี่ก็สามารถที่จะฟังรายการสดๆจากเจ้าอาวาสวัดสาธิการาม ได้ ทุกเช้าของวันอาทิตย์ถ้าหากว่าไม่มีภาระติดธุระอย่างไรก็ตามก็จะมาที่ห้องส่ง เพื่อจะได้ประกาศธรรม ตามสมควรแก่เวลา ตั้งแต่ 5:30 น.จนถึง 6 นาฬิกาโดยประมาณ แต่ก็เว้นไว้ 5 นาทีเพราะว่ากลับไปทำภารกิจ ตอนเช้าๆฉะนั้นบรรดาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติ ก็สามารถที่จะหมุนคลื่นไป 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง ได้ ทุกเช้าของวันอาทิตย์ ตอนเช้าๆนี่ก็ส่วนใหญ่คน ผู้เฒ่ามีแก่ หรือคนที่ เขามีความตื่นตัว เขาก็เรียกว่าปกติเหมือนกับว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นแหละ จะได้ไปทำการทำงานเรียนหนังสือ อะไรกันอะไรก็แล้วแต่ แต่สำหรับคนที่นอนก็บางคนก็ นอนอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้หลับ เพราะว่ามันถึงเวลามันก็เหมือนกับว่า นาฬิกา ใจจิตของเราเนี่ย มันปลุกแล้วปลุกให้ตื่น ปลุกให้ตื่นอาตมาก็เมื่อคืนก็ตี 2แต่ว่าต้องจำวัดตั้งแต่ตอนค่ำ ประมาณ 2 ทุ่มนี่ก็นอนแล้ว จำวัดแล้วฉะนั้นว่า ก็คนที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันตินี่ก็ได้ประโยชน์ทั้ง ได้ฟังรายการธรรมะ ได้ ทำการบ้าน งานบ้านกิจวัตรของตน ก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาสาระใน เช้าวันนี้ก็ประกาศงานวัดของสาริการาม เนื่องจากว่า ทางวัดสาริการามเนี่ยจัดสร้าง โรงเลี้ยงหลังที่สอง ขนาดกว้าง34ยาว34หลังคาปั้นหยา ทรงปั้นหยา ก็จะตอนนี้ก็กำลังขึ้นเสาแล้ว กำลังขึ้นเสาแล้วก็จะได้ทอดผ้าป่า ในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆนี่ก็จะ ทอดผ้าป่าแล้ว จึงประกาศให้เชิญชวน แก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านที่ คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติ จะได้ไปร่วมบุญกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะยืนเสาไว้แล้วเสร็จ แล้วก็ทอดกฐินผ้าป่า ใช้เวลาประมาณสัก3 ปีก่อน แล้วเก็บสตังไว้ เรียกว่าทำโครงเหล็ก ปูนเสริมเหล็กโครงเหล็กข้าง เครื่องบนโครงหลังคาก็เป็นโครงเหล็ก แล้วก็หลังคามุงกระเบื้องลอน เห็นแปลนออกมาแล้วสวย สวยจากนั้นบรรดาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านวันที่19ตรงกับวันเสาร์ กรกฎาคมเข้าพรรษาประมาณสัก 4-5 วัน ก็จะได้ทอดผ้าป่าสมทบทุนในการ ก่อสร้างโรงเลี้ยงหลังที่สองของวัดสาริการาม ฉะนั้นวันนี้ขวากคุณธรรมสำหรับมนุษย์เรา มนุษย์บางคนก็เรียกว่าคนบ้างบางทีก็มนุษย์ แต่มนุษย์นี่แปลว่าสัตว์ประเสริฐ สัตว์ประเสริฐแปลว่าคนที่ได้เป็นสัตว์ประเสริฐได้เป็นคนประเสริฐนี่ก็ ต้องเป็นมนุษย์แล้ว มนุษย์นี่ต่างกับคนคนนี่แปลว่ายุ่งบางทีก็ ไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ถ้าหากว่าเป็นมนุษย์เนี่ยก็เรียกว่าจิตใจเนี่ยประเสริฐ ประเสริฐมากๆฉะนั้นคุณธรรมสำหรับมนุษย์เราเนี่ย มี อยู่4ประการ ประการแรกมีธรรมะประจำใจ มีธรรมะประจำใจ บางคนบางท่านเนี่ยเขา บางคนเขาถือศีลห้าเนี่ย ถือแน่นมั่นคง ไม่โอนเอียงไปข้างหนึ่งข้างใดหมายความว่าเนี่ยจับแล้วเนี่ยจับสักอย่างหนึ่ง บางคนบางท่านเนี่ยไม่เอาทั้ง5ข้อ แต่เอาสักข้อ2ข้อ มันได้ก็เช่นเดียวกัน บางคนเขาถือสัจจะ ถือสัจจะ เช่น ศีลข้อที่4ข้อที่4มุสาวาทาเนี่ย เขาตั้งจิตตั้งใจไว้อย่างไรอย่างไรเนี่ยเขาเรียกว่าถือสัจจะ นี่ก็แปลว่า ไม่ต้องถึง5ข้อก็ได้ แต่ถือสัจจะ คือความจริงใจ เรียกว่าความซื่อสัตย์ความจริงใจ ก็ไม่โอนเอียง ไม่โอนเอียงไม่โลเลเพราะว่าทุกวันเนี่ย มันคนอย่างไรอย่างไรก็เรียกว่าบริโภคโทรศัพท์ บริโภคโทรศัพท์ถ้าหากว่าจิตใจไม่มั่นคงจิตใจไม่มั่นคงโอนเอียงไปอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย มันก็ถือสัจจะไม่ได้ แต่สำหรับคนที่เขาถือสัจจะเนี่ย หมายความว่าจิตใจนี่มั่นคง มั่นคงแน่นอน ไม่โอนเอียงไปข้างหนึ่งข้างใด นี้เรียกว่ามีธรรมะประจำใจ เรียกว่าจิตใจของเขาเนี่ยเรียกว่า เกาะด้วยธรรมะ ธรรมะเนี่ยเรียกว่าเป็นประจำใจเป็นชีวิตจิตใจของตนของตน เรียกว่า มีหัวใจ เป็นธรรมะ เห็นโน้นเห็นนี่ที่ว่าไม่จะเป็นของเรา บางคนบางท่านนี่โสดโสดอยู่แต่ไม่โสดก็ไม่มันก็เป็นไปได้เนี่ย บางทีเห็นลูกบ่าวเขาหล่อๆบางทีมันอยากได้มาเป็นของเรา บางทีผู้ชายคนนั้นเขามีภรรยาแล้วก็แล้ว มันก็มีอยู่แล้ว พอมีแล้วเนี่ยไปอยากได้ของเขาเนี่ยมันผิดศีลอีกแล้ว ผิดศีลผิดธรรมแล้วไม่มีธรรมะประจำใจแล้ว ฉะนั้นว่า เรียกว่าใจเราเนี่ยเรามั่นคงเพราะว่ามีธรรมะ ประจำใจ ประการที่สองเนี่ยมีวินัยประจำตัว ระเบียบวินัยเนี่ย มันทำคนเนี่ยให้สวยให้งามเนี่ย แปลว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยก็เรียกว่า เขามี วินัยประจำตัวการเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมือนกับ การมีวินัยนั่นแหละ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มั่นคงเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็พัฒนา ให้มันมีคุณภาพสูงขึ้นสูงขึ้นนะ การมีวินัยประจำตัวเนี่ยเช่น คนเขาบางคนเนี่ยเขาไม่นอนดึกนะ เขานอนแต่ พอสมควรนั่นแหละดูนู้นดูนี้ก็ ไม่เกิน3 ทุ่ม ไม่เกิน2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นแหละ แล้วก็ได้หลับได้นอน แล้วพอตอน ตี 4 ตี 5เนี่ยเขาตื่น เขาตื่นแล้วไม่ใช่ตื่นเปล่าเขา ทำ ภารกิจ ทำกิจวัตร ที่เขาทำประจำอยู่แหละ เช่นหุงข้าว ปรุงแกง ให้ลูกไปโรงเรียน ให้สามีไปทำงานการกินที่บ้านทานที่บ้านเนี่ยมัน ลดรายจ่าย แต่ถ้าออกไปทานข้างนอกตอนเช้าก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย ถ้าหากว่าเรา ทั้งเช้าทั้งเที่ยงแล้วก็ทั้งค่ำ ไปกินข้างนอกทุกมื้อทุกมื้อเนี่ย เราจะสิ้นเปลืองมากกว่า แต่ถ้าหากว่าเราซื้อกับข้าวมา กักตุนไว้ในตู้เย็นบ้าง แล้วก็ปรุงเอาพอดิบพอดีมื้อหนึ่งอยู่กัน3 คน 4 คนเนี่ยก็กะประมาณ อาจจะตอนเช้าบางคนเนี่ยจัดหนัก บางคนก็แบบเบาๆก็แล้วแต่ฝึกแล้วแต่การมีวินัย การมีวินัยประจำตัว ว่าทานอย่างไรอย่าให้มันมากเกินไปอย่าให้น้อยเกินไป ได้ว่าพอดิบพอดีพอมัชฌิมาปฏิปทา นั่นเรียกว่า มีวินัยประจำตัวการมีวินัยประจำตัวเนี่ยคน มัน เรียกว่า เป็นคนที่ตื่นตัวอยู่เสมอเสมอ เขาคอยขันน็อต ของตัวเองเตือนตัวเองอยู่เสมอเสมอ การเตือนตัวเองได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ บางคนบางท่านเนี่ย คนอื่นเขาเตือนในโกรธนะ คือเขาเตือนในโกรธ ภาษาบ้านเราเรียกว่าวิบ วิบไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจ แต่บางคนบางท่านเนี่ยน้อยคนแต่ว่า พอเขาเตือนปั๊บเนี่ยเขาได้สติ เขาคิดได้ คิดได้แล้วก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณ แต่บางคนบางท่านเนี่ยโอ้ด่า โต้ตอบทันที บางที ลูก ส่วนใหญ่เนี่ยแปลกว่า ตัวของเราเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็นนะ มองไม่ค่อยเห็นเหมือนหญ้าปากคอกนะ เช่นว่าลูกของเราเนี่ยไปไม่ดีไม่ร้าย ไปเสพยาอะไรก็ดี นู่นนี่ บางทีเพื่อนบ้านเห็นเขารู้ แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยหวังดีนะหวังดีว่าจะได้ ปรับปรุงแก้ไข แล้วก็มาบอกพ่อแม่เขา บอกว่านะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น น่าจะจริงเท็จขนาดไหนเนี่ยก็ คอยดูก่อนบางทีพ่อแม่เนี่ยโกรธถือลูก สุดท้ายเนี่ยลูกติดยาจนว่า มอมแมมเลยนะยกหัวไม่ขึ้นแล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยจิตหลอน หลอนลูกมันยาบ้าหลอน พอหลอนแล้วบางทีมันมาฆ่าตัวเองนะฆ่าแม่ฆ่าแม่ฆ่าพ่อมันเพราะว่า มันหลอนว่าแม่เนี่ย วางแผนที่จะฆ่ามันนะมันก็เลยถือโอกาสฆ่าพ่อแม่ไปก่อน นี่ก็มีเยอะนะเจ้าว่าจิตหลอน จึงว่าการมีวินัยประจำตัวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ บางคนบางท่านเนี่ยเราอย่าไปคิดว่า อายุมากแล้วจะมีระเบียบวินัยมากนะ ไม่ บางคนบางท่านเนี่ย มันเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติเพียงแต่ว่าฝึกฝนตามสมควรแล้วก็ต่อยอดคิดได้ แล้วก็เรียนหนังสือเก่งด้วยนะเรียนหนังสือเก่งด้วย เอาถ้าหากว่าคนมีระเบียบวินัยประจำตัวเนี่ย เช่นเรียนหนังสือ บางทีก็เอาตั้งแต่ป.1 ไปถึงป.6 พอเขาตื่นเวลานั้น แล้วก็วันหลังจากนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยไม่ต้องปลุกเลย ไม่ต้องปลุก เขามีวินัยประจำตัว เขาต้องลุกขึ้นเวลานั้น แล้วก็มาอาบน้ำอาบท่าทำการบ้านหรือเตรียมตัวทานอาหาร แต่งเนื้อแต่งตัวที่จะไปเรียนหนังสือ นี่ก็เรียกว่าเขามีวินัยประจำตัว แล้วก็ เรียนหนังสือเนี่ย มันเฉลียวฉลาดมากขึ้นเพราะว่าเขา ทำการบ้านมากกว่า ทำการบ้านมากกว่าดูตำรับตำราดูหนังสือมันซึมซับออสโมซิสเข้าไป อ่านบ่อยๆเปิดบ่อยๆเหมือนกับเราเห็นหน้าคนนะเห็นหน้าคนบ่อยๆนึกได้นึกได้ หน้านี้นะชื่อนั้นชื่อนี้เห็นตัวหนังสือ บ่อยๆนี่ก็จำได้ จำได้ อ๋อ เขา ได้ยินพ่อแม่ไหว้พระสวดมนต์ อรหังสัมมาอะไรก็แล้วแต่นะโมตัสสะ ก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็เรียกว่ามันมีวินัยประจำตัว ประการที่สามนี่มีเพื่อนบ้านเป็นรั้ว เพื่อนบ้านเป็นรั้วนี่เป็นสิ่งที่สำคัญบางคนบางท่านนี่ไม่เอาเลยนะไม่เอาเพื่อนบ้านเลยนะ อยู่บ้านติดกันบางทีอยู่ห้องแถวติดกัน อยู่บ้านเช่าติดกันอะไรกันนะหรือบางทีมีบ้าน เป็นหมู่บ้านแต่มันก็ติดติดกัน ก็เลย ไม่สนใจไม่สนใจไม่ทักทายเพื่อนบ้าน ไม่เอาเพื่อนบ้าน ได้อะไรมาแปลกๆใหม่ๆเนี่ยก็ เก็บมิดชิด ไม่ให้เพื่อนบ้านเห็นไม่มีให้เพื่อนบ้านรู้ นี่ก็เรียกว่า มีเพื่อนบ้านเป็นรั้วเนี่ย รั้วในที่นี้เนี่ยรั้วของเรารั้วบ้านเนี่ย มันก็มีอยู่พอสมควรแล้ว แล้วก็มีกฎหมายบ้านเมืองมีระเบียบมี กล้องวงจรปิดอะไรเรียบร้อย แต่บางทีโจรผู้ร้ายเนี่ยมันลักขโมยได้ มันลักขโมยได้ บางทีเราไม่ได้อยู่บ้าน ตลอด ทั้งปีที บางทีก็มีธุระบางทีจำเป็นบางทีมันถึง ไปงานศพคนนั้นคนนี้บางทีญาติเป็นญาติเป็นพี่น้องกันอะไรกันก็ต้องไป ไปกลับเนี่ยบางทีมันกระไรอยู่แต่บางทีก็ต้อง ไปนอนค้างแรม ค้างบ้านนั้นบ้านนี้ แล้วก็ ใส่กุญแจไว้ ใส่กุญแจไว้เนี่ยก็ไม่ใช่ปลอดภัยนะ แต่ถ้าหากว่าเรามีเพื่อนบ้านเป็นรั้วเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ย คอยดูแลบ้านของเราด้วย บ้านของเขาบ้านของเราก็เป็นหูเป็นตา แล้วก็มีอะไรก็โทรศัพท์ไปบอกว่าตอนนี้คนแปลกหน้าเข้ามาอะไรมาเนี่ย เขาจะได้ ไหวตัวทันเขาจะได้ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลกล้องวง ที่บ้านเลขที่นั้นหมู่บ้านนั้นอะไรก็แล้วแต่ นี่เรียกว่ามีเพื่อนบ้านเป็นรั้วนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเราอย่าคิดว่าไม่สำคัญเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขา เพื่อนบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ บางทีเพื่อนเนี่ยมัน บางทีมันลึกซึ้งนะ มันลึกซึ้ง ลึกซึ้งมากบางทีเนี่ยเรากับพ่อแม่บางทีเนี่ยบอกไม่กล้าบอกทุกเรื่อง แต่เพื่อน หรือเพื่อนบ้านเนี่ยที่คนที่สนิทสนมกันบอกได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่อง ของลับของไม่ลับเนี่ย มันคุยได้ทุกเรื่อง แล้วเพื่อนของเราก็ดีเก็บความลับไว้ เก็บความลับอะไรที่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูด บางทีพูดถึงในสิ่งที่ไม่ควรพูดเนี่ยบางทีมันกลับเข้ามาหาเรานะ พอ มัน จำนนด้วยหลักฐานนะบางทีเนี่ย มันต้องพูดนะ คนนั้นพูดบางทีก็ อัดเสียงทางโทรศัพท์มั่งอะไรบ้างเนี่ย บางทีเนี่ยเผลอๆไม่ได้ นั้นว่า ต้องมีธรรมะ ประจำใจมีวินัยประจำตัว มีเพื่อนบ้านเป็นรั้ว เป็นรั้วไว้ป้องกันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ หมูเห็ดเป็ดไก่ บางทีเราได้มาปรุง หรือได้ของแปลกๆมาเนี่ย เอาไปสักถ้วยสักจานนึงเอาไป สักช่อสองช่อแล้วแต่อาจจะเป็นผลไม้ผลหมากรากไม้นู่นนี่ ก็หยิบยื่นไป เขาจะได้เป็นรั้วป้องกัน หรือบางทีเนี่ยคนบางคนเนี่ยไม่ค่อยพูดกับใคร ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ เราก็ไม่รู้แต่พอสุดท้ายเนี่ยบางทีเนี่ย ฆ่าตัวตายซะแล้วกระโดดบ้านกระโดดตึกตายซะแล้ว นี่ทุกวันก็เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคซึมเศร้า โอ้ยทุกวันเนี่ย มันเยอะนะคนนะเยอะ บางทีอยู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านเดียวพี่น้องกันญาติเครือญาติ อยู่กัน 4-5 คน มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะไม่พูดนะ แต่ไปพูดกันทางเฟซทางไลน์ พูดทางเฟซทางไลน์ให้คนอื่นเขาได้รู้ด้วยโอ้รู้ไส้รู้พุงรู้ตื้นลึกหนาบาง โอ้ตรงนี้ คนสมัยก่อนเนี่ยโอ้ไม่ได้ น้ำ เรียกว่าน้ำไม่ให้ไหลไฟไม่ให้รั่ว เขา สิ่งไหนที่ควรพูดสิ่งไหนที่ไม่ควรพูดเนี่ยเขาเก็บ แต่ทุกวันคนมันด่ากันทางเฟซ โดยเฉพาะว่ายืมเงินยืมอะไรกันเนี่ย ไปเอาไปเก็บ ไป นั่นแล้วเนี่ยมันไม่คืนนะพอไม่คืนแล้วบางทีมันด่าทางเฟซทางไลน์จิปาถะ ฉะนั้นว่าต้องระมัดระวังจะว่ามีเพื่อนบ้านเป็นรั้ว ประการที่สี่ประการสุดท้ายเนี่ยกลัวแตกสามัคคี ความสามัคคีนี่คือพลังนะ พลัง มีอยู่ สองคนสามคนก็ เป็นพลัง ในสมัยก่อนเนี่ย เราเรียนหนังสือเนี่ย พ่อ มีลูกสามคน ลูกทะเลาะกัน ทะเลาะ พ่อก็เลยสอนลูก สอนกับปากนั่นนะพูดให้ลูกฟัง ลูกไม่ยอมฟัง สุดท้ายเนี่ยก็ ลูกไม่สามัคคีกัน สุดท้ายบางทีไปโรงเรียนโรงอะไรเนี่ยก็ คนอื่นก็รังแก ไอ้นู่นพี่น้องกันก็หัวเราะเยอะๆก็ จัดให้หนักกว่านั้นอะไรกว่านั้นพ่อก็เลยถือโอกาสว่าลูกวันนี้กลับมา เอาแขนงไผ่มาคนละกิ่ง ลูกก็เอามา พ่อก็ เก็บไว้ให้ลูกส่งไปให้ลูกคนโตหักลูกหักได้ คนที่สองหักได้คนที่สามหักได้ บอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยไปเอามา คนละสองแขนง สองกิ่ง ลูกก็เอามาตามนั้นนะส่งให้แต่ละคนแต่ละคนนี่หักได้เกลี้ยง พ่อเพิ่มไปว่าเอาวันพรุ่งนี้ถัดไปเนี่ยเอามาคนละสามกิ่งสามแขนง ลูกก็เอามาส่งให้คนนั้นหักหักไม่ได้คนนู้นหักหักไม่ได้คนนี้หักหักไม่ได้ พ่อก็เลยสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติบอกว่านี่แหละ ความรวมตัวความสามัคคีซึ่งกันและกันเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย เปรียบเสมือนว่าแขนงไผ่สามกิ่งเนี่ย มันเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย มันจะแข็งแรงมั่นคง เราก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรารวมตัวกันสามัคคีกันไม่รังแกซึ่งกันและกันเนี่ย เราจะเหมือนแขนงไผ่ทั้งสามกิ่งฉะนั้นในโอกาสวันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็ยังเหลือเวลา5 นาทีขออนุโมทนาบุญ ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามปฏิสถานรูปนาโบสถวัดสาธิการามจึงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญพุทโธพุทธังกมิรตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมังกมิรตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังกมิรตังนะสังฆังสังโฆพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทอง สังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติเสวลีติระกุนังเอตังโทติลาภังภวันตุเม พุทโธโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมีขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะชาลิติตลอดกาลนานเทอญ